ดูหัวสก้อนไอ้ยู <an> ่กับองบานไอหัวบานองบาลองบาลกรดสุลเอาขันตูดแล้วไปช์ตูดเลยไมโช์ตูดเลยชูตูดเลยชูตูดให้เลยชตูดที่สิ่งฉันชูตูดที่สิื